เราก็ไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไปก็จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้เลยนะฮะ ตัวนี้เลย มัลดินี่ สำหรับมัลดินี่ร่างนี้ก็ยืนได้แค่ สวัสดีครับ แล้วกลับมาเจอกันอีกแล้ว คลิปนี้จะมาแนะนำนักเตะกิจกรรมคู่แข่ง ตำแหน่งกองหลังตัวรับ โอ วี อาร์ แปดสิบห้า ขึ้นไป มาดูกันว่านักเตะกิจกรรมใหม่นี้ใครมีค่าพลังที่ดีและน่าสนใจกันบ้าง ก็เหมือนเดิมเราก็จะนำค่าพลังมาเปรียบเทียบกับนักเตะทุกกิจกรรม ว่าใครจะติดอันดับที่เท่าไหร่ และมีจุดเด่นจุดด้อยในเรื่องไหนกันบ้าง คลิปนี้ก็เป็นเพียงการเปรียบเทียบค่าพลังของนักเตะ ส่วนนักเตะตัวไหนจะน่าใช้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจและถูกใจนะครับ ก็สำหรับตำแหน่งกองหน้าตัวรุกและกองกลางผมได้ทำคลิปไว้แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปหาดูได้นะครับ ก่อนที่จะไปดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเค เราก็ไปดูกันนะครับว่าตำแหน่งกองหลังตัวรับ มีใครกันบ้าง และเป็นตัวไหนที่เราตามหานะครับ โอเค เราก็ไปเริ่มกันที่ตำแหน่ง แอล บี กันก่อนเลยนะครับ ตัวแรกเลยก็เป็น เตโอ เฮอร์นันเดสนะครับ ค่าพลังร่างนี้ถือว่ามาดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของเฮอร์นันเดส ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีฝีเท้า สภาพร่างกาย รองลงมาก็จะเป็นการเลี้ยงบอลนะครับ ตัวนี้เตโอถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้นะครับ สำหรับเตโอฝีเท้าเร็วที่สุดในตำแหน่ง แอล บี เลยนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ สภาพร่างกายก็ดีที่สุดด้วย ค่าพลังโดยรวมถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้นะครับ คุ้มๆเลย Work Rate ก็สำหรับ Work Rate ถ้าให้มาสูงๆก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้มากเลยนะครับ แค่นี้ก็สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ถือว่าน่าใช้อยู่แล้ว โอเค เราก็ไปดูตัวถัดไป ตัวถัดไปก็เป็นโรเบอร์สัน เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของโรเบอร์สัน ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการส่งบอล รองลงมาก็จะเป็นการเลี้ยงบอล แล้วก็การตั้งรับนะครับ สำหรับโรเบอร์สัน การส่งบอลนี้ติดอันดับที่สองเลยนะ แล้วก็การเลี้ยงบอลกับการตั้งรับก็ติดอันดับที่สี่เลยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะตัวนี้ เกมรับก็พอใช้ได้นะ สภาพร่างกายก็ถือว่าพอใช้ได้ ฝีเท้าก็โอเคอยู่ เราก็ไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไปก็จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้เลยนะฮะ ตัวนี้เลย มัลดินี่ สำหรับมัลดินี่ร่างนี้ก็ยืนได้แค่ตำแหน่ง แอล บี นะครับ กลับไปยืนเซนเตอร์แบ็กไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของมัลดินี่ ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการตั้งรับรองลงมาก็จะเป็นสภาพร่างกายนะ สำหรับมัลดินี่ก็สัญชาตญาณก็เป็นเซนเตอร์แบ็กอยู่แล้วนะครับ พอมายืน แอล บี การตั้งรับกับสภาพร่างกายก็ยังดีอยู่ ในเรื่องของฝีเท้าก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แต่ช้ากว่าโรเบอร์สันนิดหน่อย ในเรื่องของการจ่ายบอลก็ค่อนข้างที่แย่นะ สู้โรเบอร์สันไม่ได้ เอาเซนเตอร์แบ็กมายืน แอล บี ส่วนมากค่าพลังการส่งบอลก็จะไม่ค่อยดี สู้พวกตำแหน่ง แอล บี ไม่ได้นะครับ โอเค ไปเราก็ไปดูตำแหน่ง ซี บี มาดูตำแหน่ง ซี บี ตัวแรกเลย อาราอูโค สำหรับอาราอูโคเป็นตัวที่น่าใช้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของอาราอูโค ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีสภาพร่างกายรองลงมาก็จะเป็นการตั้งรับนะครับ สำหรับอาราอูโคสภาพร่างกายน่าจะดีที่สุดในตำแหน่ง ซี บี เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดี ฝีเท้าก็ถือว่าเร็วเหมือนกันนะครับ ใช้ได้เลยนะ ไปเราก็ไปดูตัวถัดไป ตัวถัดไปก็เป็นบัตโตนี่ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของบัตโตนี่ ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการตั้งรับรองลงมาก็จะเป็นสภาพร่างกายนะ ก็สลับกับอาราอูโคเลยนะครับ ในเรื่องของฝีเท้าก็ถือว่าพอใช้ได้นะ ไม่ถือกับว่าช้านะครับ ถือว่าพอใช้ได้ การเลี้ยงบอลการส่งบอลก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้ ไปแล้วก็ไปดูตัวถัดไป ตัวถัดไปก็เป็นโทโมรี่ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของโทโมรี่ ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีฝีเท้ารองลงมาก็จะเป็นสภาพร่างกายนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีความเร็วที่ดี แล้วก็สภาพร่างกายดี การตั้งรับก็ดีด้วย ตัวนี้สำหรับโทโมรี่ในเรื่องของฝีเท้าโทโมรี่ติดอันดับที่สามเลยนะครับ ถ้าเทียบกับเซนเตอร์แบ็กทุกตัวนะ ถือว่าเป็นตัวที่มีความเร็วที่ดีนะครับ ดีมากเลยนะ โอเคครับ การตั้งรับดีวิ่งเร็วด้วย ไปครับ เราก็ไปดูตัวถัดไป ตัวถัดไปก็เป็นชลอต เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของชลอต ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีสภาพร่างกายรองลงมาก็จะเป็นการตั้งรับนะครับ ส่วนมากก็เซนเตอร์แบ็กก็เน้นในเรื่องของสภาพร่างกายกับการตั้งรับนะครับ ในเรื่องของฝีเท้าชลอตก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ไม่ถือกับว่าช้านะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ การเลี้ยงบอลการตั้งรับสภาพร่างกายดีมากเลย ส่วนการส่งบอลการยิงก็พอทำได้นะครับ ตัวนี้โอเค แล้วก็ไปดูตัวถัดไป ตัวถัดไปก็เป็นเอเดนมิลิเตา เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของเอเดนมิลิเตานะครับ ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีฝีเท้ารองลงมาก็จะเป็นการตั้งรับนะครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆกับโทโมรี่นะ แต่โทโมรี่เป็นสภาพร่างกายที่ดี สำหรับมิลิเตาร่างนี้ฝีเท้าก็ติดอันดับที่สี่นะครับรองลงมาจากโทโมรี่เลยนะ ในเรื่องการตั้งรับกับสภาพร่างกายถือว่าดีนะครับ การเลี้ยงบอลก็โอเค ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้นะครับมิลิเตา สำหรับมิลิเตาร่างนี้ ให้ work rate มาดีมากเลยนะครับ ความขยันในการตั้งรับสูงด้วย ปกติมิลิเตานี่จะให้มากลางๆนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจนะ ตัวถัดไปก็กิเมเนสใช่ไหม ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของกิเมเนส ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีสภาพร่างกายรองลงมาก็จะเป็นการตั้งรับนะครับ ตัวนี้ในเรื่องของฝีเท้าก็เกือบช้านะครับ แต่ก็ไม่ได้ถือกับว่าช้ามากนะครับ แต่ก็พอใช้ได้ ในการตั้งรับกับสภาพร่างกายถือว่าดีนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย ส่วนการเลี้ยงบอลการส่งบอลแล้วก็การยิงก็ค่อนข้างที่จะแย่นิดนึง แต่ถ้าเน้นในเรื่องของเกมรับใช้ได้เลยนะ ถ้าจะให้เลือกระหว่างเอเดนมิลิเตากับกิมิเนสผมก็เลือกมิลิเตาท่าทางจะดีกว่านะ เน้นความเร็ววิ่ง tackle ไปแล้วก็ไปดูตัวถัดไป ตัวถัดไปก็เป็นอาราบา เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของอาราบา ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการเลี้ยงบอล การส่งบอลรองลงมาก็จะเป็นการยิงนะครับ ในเรื่องของฝีเท้าก็วิ่งพอๆกับชาร์ลอตเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย การตั้งรับกับสภาพร่างกายก็ถือว่าโอเคอยู่นะอาราบาร่างนี้ ถือว่าน่าสนใจนะครับ work rate ก็ดีด้วย ไปแล้วก็ไปดูตัวถัดไป ตัวถัดไปก็เป็น ดานิโล เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของดานิโล ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการยิงรองลงมาก็จะเป็นการเลี้ยงบอลนะครับ ก็คล้ายๆกับอาราบาเลยนะร่างนี้ ในเรื่องของฝีเท้าก็ค่อนข้างที่จะช้านะครับ แต่ก็ไม่ได้ช้ามากนะ ก็ยังดีกว่ากิมเมเนสนิดหน่อย ส่วนในเรื่องการยิงก็ดี การส่งบอลการเลี้ยงบอลถือว่าดีเลยนะครับ ไปครับ เราก็ไปดูตัวถัดไป ตัวถัดไปก็เป็นชู ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของชู ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมี การส่งบอลรองลงมาก็จะเป็นการยิงนะครับ ในเรื่องของฝีเท้าก็วิ่งพอๆกับดานิโลเลยนะครับ การส่งบอลก็ดี สภาพร่างกายกับการตั้งรับพอใช้ได้นะครับ โอเค แล้วก็ไปดูตัวถัดไป กูเด้ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของกูเด้ ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการส่งบอลรองลงมาก็จะเป็นการตั้งรับกับการยิงนะครับ ตัวนี้ก็มีค่าพลังการยิงขึ้นมาอีกแล้ว ในเรื่องของฝีเท้าถือว่าช้านะครับ ติดอันดับที่ สามสิบสี่ เลยนะครับ ถ้าเทียบกับเซนเตอร์แบ็กทุกตัวเลยนะ การยิงดี การส่งบอลดีนะครับ สภาพร่างกายดี การตั้งรับกับการเลี้ยงบอลก็ถือว่าพอใช้ได้เลยนะตัวนี้ ในเรื่องของการยิงติดอันดับที่สองเลยนะครับ แล้วก็ไปดูตัวถัดไป ตัวถัดไปก็เป็น มาร์ค มาร์ค บาต้า เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของมาร์ค ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการเลี้ยงบอลรองลงมาก็จะเป็นการส่งบอลนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะร่างนี้ ตัวนี้ก็ค่าพลังโดยรวมถือว่ากลางๆนะครับ ฝีเท้าก็พอใช้ได้นะ ไม่ถือกับว่าช้านะครับ เกือบช้าเหมือนกันแหละ แล้วก็สภาพร่างกายกับการตั้งรับก็พอใช้ได้นะ แต่ในเรื่องของการเลี้ยงบอลก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะ ถ้าเทียบกับเซนเตอร์แบ็กทุกตัวนะครับ โอเคครับ แล้วก็ไปดูตำแหน่ง อาร์ บี ตำแหน่ง อาร์ บี ก็ ทาเวเนีย อ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ทาเวเนีย เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของทาเวเนีย ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการยิงรองลงมาก็จะเป็นการส่งบอลนะครับ ตัวนี้ก็เน้นยิงอีกแล้วนะครับ ทาเวเนีย ในเรื่องของค่าพลังการยิงก็ติดอันดับที่สามนะครับ ถ้าเทียบกับ อาร์ บี ด้วยกันนะฮะ สภาพร่างกายถือว่าดีนะครับ การตั้งรับพอใช้ได้นะ เกือบแย่เกือบแย่ แต่การเลี้ยงบอลกับการส่งบอลค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ไปดูตัวถัดไป ตัวถัดไป จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้เลยนะตัวนี้ ซาเนตินะครับสำหรับซาเนติร่างนี้ก็ถือว่าน่าใช้ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของซาเนติ ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการตั้งรับรองลงมาก็จะเป็นการส่งบอลแล้วก็การเลี้ยงบอลนะครับ ตัวนี้เน้นในเรื่องของเกมรับค่อนข้างจะดีนะสำหรับผม ผมว่าค่อนข้างจะโอเคนะ แต่ในเรื่องของสภาพร่างกายน่าจะเป็นค่าพลังที่แย่ที่สุดในตัวของซาเนตินะครับ ถ้าเอาไปเทียบกับ อาร์ บี ด้วยกันเองนะ แต่ในเรื่องของฝีเท้าถือว่าดี การส่งบอล การเลี้ยงบอล การตั้งรับดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้ work rate ดีอยู่แล้วนะครับซาเนติ ก็สำหรับผมถ้า แอล บี กับ อาร์ บี ถ้าจะให้เลือกคุ้มๆ ส่วนตัวผมคิดว่าเลือกซาเนติค่อนข้างที่จะดีกว่า ก็สำหรับซาเนติกับมาลดินี่ก็ยืนได้แค่ แอล บี กับ อาร์ บี นะครับ ยืนตำแหน่งอื่นไม่ได้นะ โอเคครับ เราก็ไปดูตำแหน่ง จี เค ตำแหน่ง จี เค ตัวแรกเลย ดอนนารูมา เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของดอนนารูมากันนะครับ ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการพุ่งตัว การตอบสนอง รองลงมาก็จะเป็นสภาพร่างกายนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีสภาพร่างกายที่ดี การพุ่งตัวดี การตอบสนองดีมากเลยนะครับ สำหรับดอนนารูมาการพุ่งตัวกับการตอบสนองเนี่ย ติดอันดับที่หนึ่งเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตำแหน่ง จี เค ด้วยกันนะครับ สภาพร่างกายก็ติดอันดับที่สามนะ ค่าพลังโดยรวมถือว่าดีมากเลยนะครับ ถ้าค่าพลังที่แย่ที่สุดของดอนนารูมาก็น่าจะเป็นการเตะนะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ ติดอันดับที่เจ็ดเลยนะ การเตะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีค่าพลังที่ดีนะครับ ร่างนี้ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ไปดูตัวถัดไป ตัวถัดไปก็เป็นคูตัว เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของคูตัว ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการตอบสนอง การคุมตำแหน่ง รองลงมาจะเป็นการรับบอลนะครับ ก็สำหรับคูตัวในเรื่องของค่าพลังการรับบอลคูตัวนี้ให้มาดี น่าจะทุกร่างเลยนะครับ สำหรับคูตัวการคุมตำแหน่งกับการตอบสนองเนี่ยติดอันดับที่หนึ่งเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ จี เค ด้วยกันเองนะ ตัวนี้ก็มีค่าพลังที่น่าสนใจนะครับ ค่าพลังที่แย่ที่สุดในกูตัวก็น่าจะเป็นการเตะนะครับ ติดอันดับที่สิบสี่เลยนะ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ กูตัวร่างนี้ค่าพลังการรับลูกดีกับการคุมตำแหน่งดี ใช้ได้ใช้ได้เลย โอเค แล้วก็ไปดูตัวถัดไป ตัวถัดไปก็เป็นโอบาลัก เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังที่โดดเด่นของโอบาลัก ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีการรับบอล รองลงมาก็จะเป็นการตอบสนอง การคุมตำแหน่ง แล้วก็การพุ่งตัวนะครับ สำหรับโอบาลักค่าพลังก็ค่อนข้างที่จะดีนะ แต่ถ้าในสามตัวนี้ ผมต้องให้ดอนนารุมาแน่นอนครับ น่าใช้น่าใช้ครับร่างนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้กิจกรรมคู่แข่งตำแหน่งกองหลังตัวรับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลย ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม